การนำเสนอรายงานผลการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษาประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ประจำปี 2567 ส่วนที่ 1 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขต 2 สถานที่ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลพนมไพร อำเภอพนมไพร จังหวัดร้อยเอ็ด ผู้บริหารโรงเรียนในปัจจุบัน นายพิชัยศรีพลีตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร นางสาวสายวินิตดวงสนามตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 904 คน ผู้บริหาร 2 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 50 คน ส่วนที่ 2 รายงานผลการบริหารจัดการและการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพร เป็นผลงานปีการศึกษา 2564 ถึง 2566 ครอบคลุมทั้ง 5 ประเด็นต่อไปนี้ 1. การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยของโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรที่สะท้อนการดำเนินงานต่อเนื่อง 3 ปี 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2567 โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรดำเนินการเกี่ยวกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนคือร่วมส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิตคุ้มครองห่วงใยเพื่อความปลอดภัยของนักเรียนและแก้ไขปัญหานักเรียน ดูแลช่วยเหลือให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์เรียนดีมีความสุขงานสำเร็จผลคนมีความสุขทุกคนปลอดภัย โรงเรียนมีรูปแบบนวัตกรรมการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนคือปีการศึกษา 2564 ผู้เรียนมีคุณธรรมนำสุขภาพดีชีวีปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้กลยุทธ์ 4PN 3 ผสานสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโมเดล ปีการศึกษา 2565 ผู้เรียนมีคุณธรรมนำสุขภาพดีชีวีปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้กลยุทธ์พนมโมเดลพาน้องกลับมาเรียนหมั่นเพียรอย่างมีความสุข ปีการศึกษา 2566 ผู้เรียนมีคุณธรรมนำสุขภาพดีชีวีปลอดยาเสพติดและอบายมุขโดยใช้กลยุทธ์สตาร์โมเดลสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อความเป็นเลิศของสถานศึกษาสอดคล้องกับนโยบายของสพฐคือเรียนดีมีความสุข โรงเรียนมีข้อมูลสารสนเทศที่แสดงผลการดำเนินงานการพัฒนาป้องกันแก้ไขปัญหาและส่งต่อตามระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการนำข้อมูลสารสนเทศมาใช้ในการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนงานเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนทุกคนใน 3 ปีการศึกษาอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ การเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนทำให้ไม่เคยมีนักเรียนที่ออกกลางคันนักเรียนจบการศึกษาตามหลักสูตร100%โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรมีข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับภาคีเครือข่ายผู้ปกครองชุมชนหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีการกำหนดบทบาทในการพัฒนาการศึกษาภาคีเครือข่ายมีบทบาทหน้าที่สนับสนุนให้ความร่วมมือวางแผนร่วมกับโรงเรียนในการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการส่งเสริมพัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหานักเรียนและเป็นที่ปรึกษาหรือแนะแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ดีให้กับนักเรียน มีแนวทางการดำเนินงานสร้างความสัมพันธ์ระหว่างสถานศึกษากับชุมชน ให้ข้อมูลข่าวสารพฤติกรรมนักเรียนกับสถานศึกษาและเข้าร่วมกิจกรรมของโรงเรียนโดยโรงเรียนจัดให้มีการประชุมปีการศึกษาละ2 ครั้ง การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตามและประเมินผลการดำเนินงานส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนักมีความรู้ความเข้าใจระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรทุกคนมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนจัดโครงการกิจกรรมการคุ้มครองนักเรียนและการดูแลความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอด 3 ปีการศึกษาคิดเป็น100%การนิเทศติดตามส่งเสริมสนับสนุนและให้ขวัญกำลังใจแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาในการดำเนินงานดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง การประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนเพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรมีการปรับปรุงพัฒนาวิธีการและเครื่องมืออย่างเหมาะสมกับวัตถุประสงค์ของระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง นำผลการประเมินไปพัฒนางานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการปรับปรุงและพัฒนาวิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในดำเนินงานในปีต่อไป ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา นักเรียนโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับนักเรียนมีทักษะชีวิตตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดและได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิตตามจุดเน้นคุณภาพผู้เรียนในสมรรถนะสำคัญ 5 ประการ ทำให้นักเรียนประสบผลสำเร็จได้รับการยอมรับในระดับต่างๆดังนี้ 1. เด็กหญิงขวัญทิวารัตน์ประภา ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมการเขียนเรื่องสั้นภาษาอังกฤษประกอบภาพ Pictorial Writing ระดับชั้นป.4 ถึงป.6 การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ปีการศึกษา 2566 จากสพป.101 เขต 2 2. เด็กชายณัฐประพัฒน์นากอก เด็กชายพิพัฒน์ณสพัฒน์ เด็กชายธรากรณนคร เด็กชายกรวีศรีชุมพลได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศกิจกรรมวิ่งผลัด4คูณ100 เมตรชายรุ่นอายุไม่เกิน 12 ปีในการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา101 เขต 2 ปีการศึกษา 2566 3. นักฟุตซอลได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ในการแข่งขันกีฬาน้ำคำใหญ่เกมและได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ในการแข่งขันกีฬาอาจสามารถ 4. เด็กหญิงพลอยประพัฒน์มิรัตนไพรนักเรียนชั้นป .6 ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับเหรียญทองการเขียนเรียงความระดับชั้นป .4 ถึง 6 ระดับเขตพื้นที่การแข่งขันทักษะภาษาไทยโครงการรักภาษาไทยเนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติประจำปี 2565 5. เด็กหญิงสศิพัฒน์สอนขุนสารนักเรียนชั้นป .6 ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมวาดภาพระบายสีและเด็กชายชนาพัฒน์รันนานักเรียนชั้นป .6 ได้รับรางวัลชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันสเปลลิ่งบีชั้นป .4 ถึงป .6 ปี 2566 จากโรงเรียนโพทองพิทยาคม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาส่งผลต่อประสิทธิภาพของสถานศึกษาชุมชนและท้องถิ่นโรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรได้รับการยอมรับยกย่องเชิดชูเกียรติดังนี้ 1. เป็นโรงเรียนที่ผ่านการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล World Class Standard School การบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพระดับ SCQA ประจำปี 2561 ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 2. โรงเรียนได้รับรางวัลพระราชทานประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ระดับประถมศึกษาประจำปีการศึกษา 2561 จากกระทรวงศึกษาธิการ 3. โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรสถานที่ฝึกปฏิบัติการเรียนรู้ในสภาพจริงการพัฒนาตามหลักสูตรการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษาระหว่างวันที่ 13 ถึง 27 ธันวาคม 2564 จากกระทรวงศึกษาธิการ 4. ได้รับรางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนประจำปีการศึกษา 2564 ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 5. ได้รับการคัดเลือกเป็นโรงเรียนศูนย์วิทยาศาสตร์พลัง10ระดับประถมศึกษาประจำปี 2565 จากสพท. 6. ได้รับรางวัลระดับดีเยี่ยม IQA Award ระดับสพท.ปีการศึกษา 2564 จากกระทรวงศึกษาธิการ 7. ได้รับรางวัลสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชร ปีการศึกษา 2565 จากกระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนอนุบาลเมืองพนมไพรมีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนการเสริมสร้างความปลอดภัยการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างยั่งยืน